วันนี้เป็นวันที่พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ เป็นวันที่อบรมคอร์สคาร์แคร์การกุศลรุ่นที่ หนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้พี่ ๆ มากันเยอะมาก เนี่ย ตอนแรกเราจำกัดแค่ สิบ คนนะ แต่คือล้นทะลักมาถึง สิบสี่ คนน่ะ คือห้องเนี่ยคือแบบเต็มเอียดไปหมด แล้วตอนเช้าเราเรียนกันทางภาคทฤษฎี ตอนบ่ายเรามาภาคปฏิบัติ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมบรรยากาศกันค่ะ โอนจริงค่ะสำหรับคอร์สนี้นะคะ คอร์สคาร์แคร์การกุศล เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวเราจะกดโอนเงินนะตอนนี้เลย เป็นธนาคารของสภากาชาดไทยโดยตรงเลย ทั้งหมดยอดมันจะอยู่ที่นี่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท อ่ะ เราจะกดโอน นี่สภากาชาดไทยสำนักงานจัดหารายได้ รุ่นที่หนึ่งนะคะ นี่ปั๊บเข้าให้เรียบร้อย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาททำบุญเรียบร้อยค่ะ ร่วมอนุโมทนาบุญ และมาเจอกันในรุ่นที่ สองสำหรับคอร์สคาร์แคร์การกุศล เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท